โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่คนยังไม่เคยลองเล่นหรือเปล่า แต่ตัวผมเองเนี่ยเพิ่งเจอมานะครับ ผมจะบอกก่อนว่ามันอยู่ในฟังก์ชันของ Youtubestudio นะทุกคน คือเมื่อ 2-3 วันก่อนครับ ผมลองอัพคลิปตามปกติเนี่ยครับใน YouTube ของผม ปรากฏว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลงครับผม ซึ่งผมก็ มีติดซึ่งบ่อยมากเลยนะ ก็คือผม ไม่ได้มีใบโต้แย้งลิขสิทธิ์นะครับ ไม่มีลายเซ็นก็เลย ลองดูตรงลิขสิทธิ์นะครับ ว่ามันจะมีอะไรที่สามารถช่วยได้ไหมอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอผมกดไปเสร็จเว้ย มันมี ให้สามารถตัดเสียงเพลงตรงนั้นนะออกไปได้ครับ เฮ้ย มันน่าสนใจแล้ว ผมก็เลยลองตัดเสียงนั้นออกไปครับ ซึ่งเสียงมันหายไปจริงเว้ย เสียงเพลงอย่างเดียวอะหายไป เสียงพูด เสียงเอฟเฟกต์ยังอยู่นะ มันมีคลิปคลิปหนึ่งผมลองแล้ว มันชื่อคลิปว่าเยาวราชนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในนี้นะครับ ที่ผมลองทำเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองทำจริงๆเลยกับ คลิปของผมเลยตอนเนี้ย สำหรับผมลองใช้ดูแล้วอ่ะ มันมีความแบบ มันคือการแก้ไขเสียงโดยการดูดเสียงออกมา ถ้าสมมุติบางคนเงี้ย เขาเอาเสียง เพลงเป็นหลักหรือว่าอะไรเงี้ย อันนั้นมันจะแบบเสียงน่าจะหายไปเลยอ่ะ เสียงคนพูดเสียงอะไรเงี้ย เพราะส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมเป็นคน mix เสียงเพลงเนี่ย จะเบากว่าเสียงคนพูดนะ มันเสียงมันยังแบบ มีความแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลย ใช่ ผมใช้คำนี้ดีกว่าว่า ช่วงจังหวะที่เราดูดเสียงออกอ่ะ โดยใช้ฟังก์ชันเนี้ยนะ ของข้างใน Youtubestudio เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขออัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ พูด วกไปวนมานาฬิกาปลุกแป๊บหนึ่งนะ โทษที โอเคครับ ผมปิดนาฬิกาปลุกเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะ ซึ่ง ไม่เคยอัดเหมือนกันแบบจอใหญ่ กับจอเล็ก เอ้ย โอเค โอ้โห อันนี้แบบเป็นการทำสดทั้งหมดครั้งแรกเลยนะทุกคน ไม่เคย ทำมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองคลิปนี้ครับผม เป็นแบบคลิปตบปลานะครับ ที่ผม ตัดเล่นขึ้นมานะครับ ลง YouTube ปกติ โอเค ตอนนี้มันติดลิขสิทธิ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกเข้าไปดูเลยครับ เนี่ยครับ เขาจะบอกชื่อเพลงมันเลย นี่ครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ เนี่ยครับ มันเขียนว่าแบบ delete music ออกไปเลย ลบเพลงไปเลย ต่อ ผมจะเอาเพลงออกไปเลยนะครับ นี่ครับ มันมีให้แบบ ปิด ไปเลยไหม หรือว่าลบเพลงออกไป โอเค เดี๋ยวเราเอาง่าย เดี๋ยวผมเราจะลองทำ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูคุณภาพเสียงกันนะครับ อันนี้กดลบออกไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะลบเพลงออกไปเลยนะ แบบให้คลิปนี้มันไม่มีเสียงอะไรเลย ใช่ โอเค ตอนนี้ผมก็กดลบไปแล้วนะครับ รอดำเนินการต่อนะครับ ตอนนี้ผม time skip กลับมานะครับ จากการที่ผมได้ลองใช้นะครับ อันนี้นะครับ เป็น คลิปนี้นะครับ ก็คือแบบ ผม ลองไปแล้วนะครับ ซึ่งมันหายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราผม ขออนุญาตลองเปิดคลิปไปกันแล้วกัน เอ้ย เสียง sound effect อยู่หมดนะครับผม แต่เสียง ambient อ่ะอาจจะหายไป ซึ่งคลิปเนี้ยจริงๆมันมี ยังมีอยู่ด้วยยังมีเสียง ambient บางอันที่ติดอยู่นะครับ โอ้มันจะฉลาดมากเลยอะทุกคน แต่ว่าคุณภาพเสียงเราจะเห็นได้นะว่ามันมีความแบบ มันมีความแบบ clean ยังไม่ดีอ่ะ แต่ผมฟังผมจำได้อยู่ว่าฟุตมันมีเสียง ambient มีครบหมดเลยครับตอนนี้ มันจะมีบางอันที่มันไม่ติด <laughs> มันติดกลับมา
เอา
โอเค
ดูไหมดูไหม
ในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมโอเคสำหรับ เขาพูดเหมือนคนทุกคนแล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพราะว่าเผื่อแบบบางคนอาจจะแบบเพิ่งเคยเห็นนะเนาะว่ามันแบบมีฟีเจอร์นี้ของ YouTube นะครับแล้วถ้ามันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาลองอัปเดตแล้วก็ ช่องนี้นะครับเป็นผมอธิบายช่องนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า คงไม่ค่อยออกมาพูดหน้ากล้องบ่อยๆแน่เลย ช่องของผมเนี่ยเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับ ไลฟ์สไตล์นะครับหรือว่า ตัดต่อนะครับผมหรือว่าทำพวกฟิล์มเนี่ยครับแบบเป็นสาย filmmaker เล็กๆนะครับบ้านๆนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยเป็นคนชอบฟิล์มมาก แล้วก็อยากทำซึ่งผมกำลังอยากลองทำ YouTube เล่นๆนะครับ ฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าแบบคลิกผ่านไปผ่านมาเงี้ยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปหรือว่าไปเลื่อนๆดูคลิปที่ชอบก็ได้นะครับมีหลายคลิปมากเลยมีหลากหลายสไตล์ครับผมให้ได้ลองดูครับแล้วก็ผมมีปัญหาเรื่องตาบอดสีนะครับถ้าสมมุติคลิปบางคลิปเนี่ยมันมีความแบบสีเพี้ยนหรือว่าอย่างเงี้ยรบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเผื่อบางคลิปแบบ ผมบางอันผมก็รู้แหละเผื่อบางอันผมจำไม่ได้แล้วแบบมีคนมาช่วยดูแล้วก็จะได้ช่วยบอกกันหน่อยว่าสีมันเพี้ยนไหมอย่างคลิปเนี้ยไม่รู้สีเพี้ยนเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะ รีบย้อมรีบตัดนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ กี่โมงวะเฮีย เฮ้ย อ้าวเฮ้ยมันมีคลิปเลย ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับผม โอเคหอมปากหอมคอครับผมให้ความรู้กันไปแล้วก็อธิบายตัวเองไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากบอกว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับ A Film by PRAMIN.R นะครับมีทุกช่องทางเลยครับทุกแอปพลิเคชันเท่าที่จะเล่นได้นะครับ ถ้าบางอันหาไม่เจอก็มันคงไม่มีครับ ใน Facebook ลองดูไล่ดูตรง description ก็ได้ครับผมแปะทุกช่องทางของผมเลยเท่าที่มีอยู่ที่อัพคลิปอยู่ด้วยนะครับโอเคฝากด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ